วันนี้ผมเล่นก่อการที่คนที่สามแต่ว่า มันเกิดช็อกเก็ตขึ้นมาคือ คือฟ้ามันผ่าเรียกว่า bamboo วันนี้ มันโดนฟ้าผ่าซึ่งว่ามันสูงมากเลย เกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมา โหดู bamboo นี้ ดูยาวมากผมตีด้วยแล้วก็เออเออเออทำไม มันสูงสูง จังดูอ่ะ ดูนะ ฮ่าจุดไหนของการช็อกเก็ต bamboo เนี่ย เหตุการณ์เนี่ย โอ้ เขายาวกว่าผมอีก โอ้ยผมนึกว่าผมยาวที่สุดเลย ปาร์ตี้ bamboo กันเลย นี่เออ ต่อสู้กันเลยดิ ผมชอบ ได้แบบนี้ผมดูด้วยดูเลย ก็ดีนะ ดี ดี ดีเป็นเพื่อน เกือบได้หนึ่งเลยค่ะ โอ้ยเจ้ามันก็ดี bamboo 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 คือยังแบบค้าง ค้างไม่เชียร์ ไม่เชื่อ ดูมันไม่หมดเนี่ย เออบักนี่มันชอบบักเดินนี่มันก็แหลก อยู่นี่ โอ้โห ไม่โชคดีและโชคร้ายเลยเนี่ย มา ดีก็โชคร้าย เดี๋ยวก็จะได้สีฟ้า นะ เรื่อง นี่ ใช่อยู่ วอเดอร์เมลอนผมไม่เคยปลูกมาก่อนเลยใช้ใช้ก็จะไม่ได้ ก็เห็น ก็ผมจำได้แล้วว่า มัน เออลืมดูเลยว่ามันเอเนี่ย เด้อ ผมลืมดูเลยว่าเดี๋ยวค่อยหยิบรายการเผื่อมีอื่น เดี๋ยวถามว่ากี่บาท ผมว่ามันกี่บาทมันไม่ค่อย ถูกเพื่อน ไม่ใช่โอ้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนถูก ใช่เพื่อน ที่เจอกัน โอ้โห โอ้ถูกแล้วว่าเลยเย้ ตอนนี้ก็จะมา มาดูครับ เอา เอาที่นี่ โอ้โหจะแปดเองเนาะ นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้อีก ก็มันเรียนสูงมากเลยผมอัดไม่ทันอะ โอ้โห เจ็บกับเดือดไม่พอเลย เมื่อกี้ตอนตอนนั้นอะที่ผมเจอ เจอไอ อันนี้มา แต่ว่าเบอร์ลิลี่มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วจริงๆก็คนซื้อไป ผมพูดจริงผมเจอถึงเจอหนึ่งอันเลย ตามเธอละ ตาน้องโรเดียวรถดิสโก้ฮะ ดิสโก้อ๋อดิสโก้จะเป็น rainbow อ๋อ แล้ว rainbow อ๋อมันเปลี่ยนชื่อใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้โดนโดนฟ้าผ่าหรือว่าโดนอะไร คือ โอ้โหชีวิตชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนชีวิตชีวิตประมาณนี้เลย ห้ากิโลกรัม อีกสอง อีกสอง เลย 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 อะไรอะไรเดือนเนี่ยมันน่ารำคาญผมพูดว่า shut up เลยนะ ดูนะ shut up เลยนะ ไม่หยุดผมเห็นปะผมพูดว่า shut up แล้ว ฟอน โฟเล่ โอ้โหมันปลูกปลูกทับกัน เนาะ ปลูกทับมัน ไม่รีบเอาดูรีบ ผมไม่ไออันไหนเท่ากันเลยก็เดาไม่ออก ดูดีแล้ว ดูที่เป็นกิโลกรัม ผมไม่ หา ที่กิโลกรัมเท่ากันไม่ได้เลย สิบเจ็ดกิโลกรัม อุ้ยอันนี้มันช็อกโกแลตใช่ไหม ต้นเวท เออจริงด้วยช็อกโกแลต ให้แล้วบนแต่หิวเนี่ย นี่คืออ๋อ ไม่เคยเห็น bamboo ที่สูงขนาดนั้นก่อนเลย เฟสฮะ ผมมี back space อะ backpack backpack space ฮะ คือ เป็น โห หนึ่งล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเมื่อกี้ผมนับนักอยู่นะหน่วยไม่ใช่ก็หน่วยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นแสนก็ล้านพัน เออให้ทายว่าคือเกมอะไรนะ ให้ทายว่านี่เกมอะไร ก็ได้มาจากเกมอะไรโอเครีบไปก่อนเลยเขาบอกว่า นี่เขาบอกว่าให้ให้ไปเกมนี้ เอ จะได้เสียงฟังนะ จะได้ผลจากกลาหรือว่าอะไร ขึ้นมาถึงกัน จริง ฟัง ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงเป็น ฮะ โอ้ อะไร ช็อกเก็ตแล้วก็มูลค่าดู ช็อกเก็ต and mountain สีมันโคตรตลกเลย มันเล่นบนสีตลกมากเลย นี่นะผมเก็บรวมๆไปก่อน คอร์ดอะไรผมกำลังอัดอยู่เนี่ยผม record เนี่ย record หรือว่า อัดหรือว่าอะไรก็ เนี่ยคือปกติแต่ว่าอันนี้ตลก มันก็หยุดเต้นด้วยนะขอร้อง ถามแต่ก่อนถามแต่ว่ากัน นี่ครับ คุณจะเอาอันนี้ฟาดหัวคุณ สี่พันนะดูแปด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 ฮะ โอ้ยอะ อ้าวจะอีอะอีอะ ฮะเอีย อืมไม่เจออีกแน่ ลองสิ ดูผลที่มันตลกเนี่ย ซัมเมอร์อะไรผมเรียนผมไม่ทำไม่เรียนซัมเมอร์มาสไตล์ อะไรนี่ ช็อกช็อกฮะช็อกโกแลตของชิ้นที่อ่ำอืมไม่ได้ ไม่กินนะสิ ก็พอแค่นี้ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกเรื่องดีๆเนี่ยบ๊ายบาย